มาดูที่ข้อ 5 ค่ะ Figure A and Figure B are both regular polygons. A กับ B เป็นรูปหลายเหลี่ยมค่ะ The sum of the perimeter of figure A and the perimeter of figure B is 63 inches. ผลบวกของเส้นรอบรูป A และเส้นรอบรูปของ B รวมกันได้ 63 นิ้ว The equation 3x plus 6y equals 63 represents this situation. ให้สมการ 3x บวก 6y เท่ากับ 63 คือสถานการณ์นี้ โดยที่ให้ x คือ number of sides of figure A x คือจำนวนด้านของรูป A y คือ number of sides of figure B y คือจำนวนด้านของรูป B โจทย์ถามว่า which statement is the best interpretation of 6 in this context? โจทย์อยากรู้ว่าเลข 6 มีความหมายว่าอะไร เราค่อยๆดูที่สมการนี้ค่ะ 63 คือผลรวมของเส้นรอบรูปทั้งหมด แสดงว่า 3x ต้องเป็นเส้นรอบรูปของ A 6y คือเส้นรอบรูปของ B ทีนี้มาดูที่ 3x ค่ะ ถ้า x คือจำนวนด้าน 3 แปลว่าอะไร ถ้า x คือจำนวนด้าน 3 แปลว่าอะไร 3 คือความยาวต่อ 1 ด้านของ A ค่ะ Length of each side of A ต้องยาวเท่ากับ 3 นิ้ว 1 ด้านยาว 3 นิ้ว x ด้านจึงยาว 3x นิ้ว อีกรอบนะคะ x คือจำนวนด้าน 3 คือความยาวต่อ 1 ด้าน 1 ด้านยาว 3 x ด้านจึงยาว 3x นี่คือความยาวเส้นรอบรูปของ A มาดูของ B บ้าง 6y ค่ะ ถ้า y คือจำนวนด้าน แสดงว่า 6 คือความยาวต่อ 1 ด้านของ B Length of each side of B เท่ากับ 6 1 6 ขอโทษค่ะ 1 ด้านยาว 6 y ด้านยาว 6y อีกรอบนะคะ 1 ด้านยาว 6 y ด้านยาว 6y เพราะฉะนั้น 6y คือความยาวเส้นรอบรูปของ B เส้นรอบรูป A 3x เส้นรอบรูป B 6y รวมกันจึงเท่ากับ 63 เพราะฉะนั้น 6 คือความยาวต่อ 1 ด้านของ B ค่ะ ก็เลยตอบข้อ AN ค่ะ